ยังไงก็มาดูเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะคะเนาะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ อย่างละ3ชุดนะคะ อันนี้บนและล่างนะคะสูตรดั้งเดิมของเรานะคะ โอ้ยแอด ตามนะคะแอดตาม รูดวิ่ง5นะคะ มาดูกันว่ามี5อะไรมี58 56 52 54 56ชนนะคะ56 65ชนนะแอดยังไม่จับตัวเลขนะคะเพราะว่าในชุดเข้าชุดเลย นะเพราะว่าจะดูเป็นเยอะไปนะคะท่านผู้ชม สูตร3ยอดนะคะ3ยอดคำนวณที่ได้นะคะก็จะมี4นะคะ มี6มี3มี0มี1มี5นะคะ งวดนี้มา6ตัวเลยนะคะท่านผู้ชม มาดูกันจะเข้า หลักไหนนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือเปรียบเทียบนะคะ บางครั้งก็ลงแยกนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะ ต่อนะฮะ3ยอดมี6มี4มี3อันนี้คือเด่นนะ3ตัวเลยนะคะ แต่5มาเป็นฐานนะคะเลขเด่นที่เราให้ชุดนี้นะคะ5และ6ก็อาจจะมานะคะ6นี่เห็นไหม6ก็มาชนอยู่นะคะท่านผู้ชม อันนี้รูด เอาไปเป็น เลขวิ่งนะคะรูดวิ่งนะคะ มี6มี4มี3นะคะ เราจับสูตรนี้ก่อนนะมี4 3 4 6 4 0 4 1 4 5นะคะตัวเลขก็มาเยอะหน่อยนะคะ3ยอดแอดจับหลัก4นะคะ หลัก4สูตรนี้ก็จะมี1 4 4 5นะคะ ก็จะมาชนกันตรงนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้สังเกตนะคะวิเคราะห์เนาะใส่กันสูตรแต่ละสูตรแต่ละเซียนนะคะ แล้วก็ ความฝันอะไรของเราด้วยเนาะวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะหลายเซียนนะคะท่านผู้ชมขาก็เราก็กดติดตามไว้นะคะกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะท่านผู้ชมขาเนาะแต่ละเซียนแต่ละท่านเนาะเราก็มาวิเคราะห์ไตร่ตรองใส่กันนะคะ ตามจริงแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะ37แอดดูนะหลายเซียนหลายท่าน37 36คือตรงกันเยอะมากนะคะท่านผู้ชมตรงกันเยอะนะคะ แล้วก็ เลยมาออกตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมคะเนาะเราก็เอาไปวิเคราะห์ดูดีๆนะคะบางครั้งก็ อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจับตามหลักไปก่อนนะคะคือหลักสี่อยู่ยอดเราก็ได้แบบนี้นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ คือ67เนาะ หลัก6นะคะหลัก6หลัก6ก็จะมี64ชนไม่จับนะ63 60 61 65นะคะ อันนี้จับตามหลัก3หลัก3ยอดของเรานะคะ แล้ว สังเกตว่าตัวเลขที่ชนกันมีอะไรมี63นะคะอาจจะไม่ใช่ปากกาแดงเนาะก็ขออภัย แล้วก็65นะคะนี่คือวิธีสังเกตเนาะมาไม่มาเราก็รอลุ้นกันงวดวันที่13นะคะหลัก3ของเรานะคะ34ชน36ชน30นะคะนี่ อันนี้จับสูตรนี้ให้ดูสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าไม่ชนเลขเบิ้ลหมายถึงว่า6ไม่มา2ตัว4ไม่มา2ตัว3ไม่มา2ตัว คือเปอร์เซ็นต์น่าจะมาประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มาแล้วก็ไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะคะก็30 31นะคะ35นะคะ หมดยังหมดแล้วนะคะทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะเรามาดูกันหลัก3เราชนไหม หลัก3ชนแต่36 63นะ อันนี้เผื่อใครชอบหลัก3นะคะก็จะมี30 31 35ถ้าเป็นหลักนี้นะแอดชอบนะ3 35นี่35นี่แอดก็ชอบนะ35 31นะคะหลัก3ที่วงกลมนี่คือแอดชอบนะแต่ให้ชอบสุดๆคือ ติด3ติด5นะคะก็35นะคะ35 65 45นะคะเพราะว่าเลขเด่นของแอดสูตรนี้นะคะมา5นะคะ อันนี้คือวิเคราะห์ไปด้วยนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้ฟังเนาะเพราะว่า งวดที่ผ่านมาใช่ไหม แอด <coughs> เห็นที่ปู่จอมปลวก3เยอะมากนะคะแอดก็จะไปตามอยู่นะเพราะว่า แอดเห็นน่ะที่แอดเห็นน่ะแอดเห็นแบบนี้นะ แล้วก็ หรือว่าจะมาเบิ้ลงวดนี้ท่านผู้ชม แอดเห็น337ใช่ไหมท่านผู้ชมแอดเห็น337ใช่ไหม ก็มาอะไรนะ7447เห็นไหม เนาะ3มาจริงๆ3มาด้านหน้านะฮะ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนะคะอันนี้พูดไป งวดนี้ถ้าเบิ้ลนะงวดนี้นะ ถ้าเบิ้ลนะ แอดชอบนะอันนี้ตามความ แอดชอบ33นะท่านผู้ชม จริง ไม่รู้จะมาเบิ้ลไหมเพราะว่าท่านผู้ชมวิเคราะห์ดูนะว่ามาแบบนี้นะ ถ้าไม่33ก็11นะ เบิ้ลนะ มีใครชอบไหมคะเลขเบิ้ลงวดนี้นะคะ เพราะว่านะ 7นะบางครั้งมาเป็น1ไม่1ก็3นะคะเบิ้ล อ่ะ มีใครชอบไหมเหมือนแอดไหมคะ กันเบิ้ลเผื่อใครเอาไป ยังไงอะ เผื่อใครมีชอบเลขเผื่อใครชอบเลขเบิ้ลเนาะ อ่ะ ทำไม33หลักนี้ก็3หลักนี้ก็3แล้วก็ที่แอดเห็นนะ เห็นแปลกๆนะเจ้าเนาะอ่ะก็จะไปตามให้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมว่าอยู่คุณยายก็เห็นเลขตัวเดิมคุณยายเห็น75นะคะ ส่วนหลานที่ไปดูด้วยอ่ะเขาเห็น34เนาะ34กับอะไรบ้างอ่ะ58หรือว่าอะไรที่เห็นกันเนาะ อ่ะลุ้นกันลุ้นกันงวดนี้นะคะอ่ะ แอดจับ3ยอดนะคะ ส่วนสูตรดั้งเดิมของเราก็มาชุดแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเผื่อ ใครชอบนะคะไม่ชอบแล้วก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเนาะพูดถึงว่าก็ไปวิเคราะห์ไต่ตรองกันดูเยอะๆนะคะพอดีมีเวลาเสาร์อาทิตย์เนาะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวสูตรคุณยายก็จะลงวันนี้แหละนะคะก็จะลงเลยลงเร็วนะคะงวดที่ผ่านมาก็ลงช้านิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ เนาะ อ่ะแล้วก็สองท่านสองเซียนนะคะแอดจะ ไม่แน่อาจจะถ้าได้ตัวเลขมาเร็วก็จะลงพรุ่งนี้ให้เลยนะคะเนาะ อ่ะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ลงช้าก็ กดกระดิ่งไว้นะคะกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ หรือพิมพ์เข้าไปนะคะในGoogle นะคะก็หรือว่า YouTube นะคะ เรพารวยก็ดีดขึ้นมาเลยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ ก็ไปดูย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมขาตัวเลขเนาะก็ กดที่วิดีโอนะคะก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะคะย้อนดูเนาะว่าตัวเลข เข้าหรือหลุดยังไงนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้กดติดตามนะคะเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงใครที่มาชมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ